สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิราวดี ทองประศรีจากวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ค่ะ ในวันนี้จะมานำเสนอผลงานวิจัยในชั้นเรียนในหัวข้อเรื่อง การพัฒนาความสามารถในการเขียนภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน โดยใช้รูปแบบการสอนแบบผสมผสาน Blended Learning สำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 ห้อง 4 วัตถุประสงค์ของการวิจัยในครั้งนี้นะคะ เพื่อพัฒนาความสามารถในการเขียนภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน โดยใช้รูปแบบการสอนแบบผสมผสาน และเพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการจัดการเรียนการสอน โดยใช้รูปแบบการสอนแบบผสมผสานค่ะ การเรียนการสอนแบบผสมผสานเป็นกระบวนการเรียนรู้อย่างหนึ่งที่หลากหลาย ซึ่งผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ทั้งในรูปแบบปกติและแบบออนไลน์ เราจะเห็นได้ว่าถ้าครูผู้สอนมีสื่อการสอนที่หลากหลาย มีวิธีการวัดประเมินที่ชัดเจน เป้าหมายในการเรียนรู้ที่จะให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จนั้น ก็จะประสบความสำเร็จได้ง่ายค่ะ การจัดการเรียนการสอนโดยใช้รูปแบบการสอนแบบผสมผสานนั้น ก็จะทำให้ผู้เรียนมีความสามารถในการเขียนภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน แล้วก็จะมีความพึงพอใจที่มีต่อการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสานค่ะ ประชากรและกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการจัดทำงานวิจัยในครั้งนี้นะคะ ประชากรจะเป็นนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์จำนวน 7 ห้องเรียน รวมทั้งสิ้น 240 คน และกลุ่มตัวอย่างที่นำมาใช้ในการจัดทำวิจัยในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 ห้องที่ 4 ค่ะ ซึ่งเราใช้วิธีการสุ่มตัวอย่างแบบกลุ่มนะคะ Cluster Sampling จำนวน 30 คนค่ะ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ จะเห็นได้ว่าก่อนทดสอบนะคะ ค่าคะแนนเฉลี่ยจะอยู่ที่ 10.27 หลังจากที่ครูผู้สอนได้ใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสานหรือ Blended Learning จะเห็นได้ว่าเมื่อมีวิธีการสอนที่หลากหลาย มีการวัดผลที่ชัดเจนนะคะ ค่าคะแนนเฉลี่ยของผู้เรียนก็จะสูงขึ้นมาจะอยู่ที่ 13.63 ค่ะ และผลการวิเคราะห์ข้อมูลในตารางที่ 2 นะคะ ตารางนี้จะเป็นตารางค่าคะแนนความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสานค่ะ จะเห็นได้ว่าค่าคะแนนเฉลี่ยจะอยู่ที่ 4.2 เป็นส่วนมากก็จะอยู่ในระดับมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในหัวข้อเรื่อง ครูผู้สอนได้ชี้แจง ให้ผู้เรียนได้ทราบอย่างชัดเจน ผู้เรียนมีความสุขสนุกสนานในการเรียนทั้งรูปแบบปกติและออนไลน์ เนื่องจากว่ามีสื่อการเรียนการสอนที่หลากหลายและเข้าถึงผู้เรียนนะคะ ผู้เรียนสามารถคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เมื่อผู้เรียนได้เรียนจากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ผู้เรียนก็จะมีอิสระในการเรียนรู้มากขึ้นนะคะ สรุปผลงานวิจัยในครั้งนี้นะคะ นักเรียนมีพัฒนาและความสามารถดีขึ้นในการเขียนภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน หลังจากเรียนรู้ด้วยรูปแบบการสอนแบบผสมผสาน และการเรียนการสอนด้วยวิธีการแบบผสมผสานนั้น สามารถทำให้นักเรียนมีความสามารถในการเขียนภาษาอังกฤษได้ดีขึ้น ทำให้นักเรียนมีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนการสอนด้วยรูปแบบการสอนแบบผสมผสานอยู่ในระดับมากค่ะ ข้อเสนอแนะในการจัดทำวิจัยในครั้งต่อไปนะคะ ควรนำการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการสอนที่หลากหลาย และเลือกใช้ตามความเหมาะสมของบริบททั้งผู้เรียนและบทเรียนนะคะ เพื่อเป็นการสร้างบรรยากาศที่ดีในการเรียน และเป็นการฝึกให้นักเรียนมีความกล้าแสดงออกในการใช้ภาษาได้มากขึ้น และควรนำรูปแบบการสอนด้วยวิธีการสอนแบบผสมผสานไปประยุกต์ใช้ในการสอนด้านทักษะอื่นๆได้เช่นเดียวกัน วันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอวิจัยในชั้นเรียนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ